ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฝากกดติดตามช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ
ราคาทองวันนี้เปิดตลาดเวลา เก้านาฬิกาแปดนาที ทองคำแท่งขายออก สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณขายออก ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ประกาศราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันจันทร์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กลับคืนสู่บริเวณ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หลังจากประกาศราคาทองคำครั้งเดียวเมื่อวันเสาร์ ปรับตัวลงแรง ห้าร้อย บาท สู่บริเวณ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ขณะที่ค่าเงินบาทวันนี้อ่อนค่ามากสู่บริเวณแถวๆ สามสิบสี่จุดห้าสาม บาท เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนุนต่อทองคำในประเทศ ปรับตัวเพิ่มได้มากขึ้นดังกล่าว สปอตโกลด์ล่าสุด สามพันสามสิบสี่จุดสองหกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ราคาเงินบาทเช้านี้อยู่ที่บริเวณ สามสิบสี่จุดห้าเจ็ดศูนย์ บาท ราคาทองรูปพรรณวันนี้ ทองครึ่งสลึง เจ็ดพันสามสิบเอ็ด บาท ทองหนึ่งสลึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสาม บาท ทองสองสลึงห้าสิบสตางค์ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ทองหนึ่งบาทราคารวมค่ากำเหน็จต่อบาท ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ข่าวราคาทองวันนี้ ราคาทองคำนิวยอร์กร่วง สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ คืนนี้สหรัฐไม่มีเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ ในสัปดาห์นี้ราคาจึงอาจมีแนวโน้มฟื้นตัว
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ